ลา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  พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ จำน้องจายคนนี้ได้ก่อ จำได้บ่ได้ก็บอกมาลาลา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ญิงมาไล่จับ จับอะไรอ่ะ จะยับเอาผมไปเป็นแฟนลาลา จับขา เจอกันมา 2-3 ปีก่อน ผมยังละอ่อนและซนกัน ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้มาว่าเป็นแฟน พี่จะฮักผมเป็นน้องจาย พี่สาว